สวัสดีครับ ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่า จะมาเล่าให้เพื่อนๆ ได้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่องนกการเวก หรือปักษาวายุภักษ์ ปักษาวายุภักษ์หรือนกการเวกนั้น เรียกกันอีกชื่อหนึ่งในวรรณคดีเรื่องไตรภูมิพระร่วงว่านกกรวิท อธิบายว่ามีเสียงไพเราะยิ่งนัก สัตว์ทุกชนิดเมื่อได้ยินเสียงนกกรวิทแล้วจะต้องหยุดฟัง ปักษาวายุภักษ์เป็นนกที่ปรากฏในชื่อ วรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ว่า อสูรร้ายวายุภักษ์รูปร่างเป็นนกอินทรี ตัวและหน้าตาเป็นยักษ์ มีปีกมีหางมีเท้า เหมือนครุฑ แต่หาง มีแววเหมือนนกยูง ตามประวัติในเรื่องรามเกียรติ์ว่า วายุภักษ์มีพ่อเป็นอสูรผู้ครองกรุงวิเชียร ซึ่งอยู่ที่เชิงเขาจักรวาล เป็นยักษ์ที่มีอิทธิฤทธิ์มาก จึงมักจะเที่ยวข่มเหงรังแก เทวดาและฤาษีชีไพรอยู่เสมอ เมื่อพระรามพระลักษณ์ออกเดินดงครั้งที่สอง อสูรวายุภักษ์ บินผ่านมาพบเข้า จึงโฉบลงมาจับพระราม พระลักษณ์จะนำไปกินเป็นอาหาร หนุมานสุครีพและไพร่พลลิงก็รีบตามไปช่วย และได้เข้าต่อตีกับวายุอสูรวายุภักษ์ ในที่สุดก็ช่วยพระรามพระลักษณ์ไว้ได้ และองคตกับนิลพัทก็ได้ฆ่าอสูรวายุภักษ์ตาย รูปนกวายุภักษ์เดิมเป็นตำรา ตำแหน่ง พระยาราชภักดี ผู้มีหน้าที่เป็นหัวหน้า ทำการคลังมาก่อน คณะเสนาบดีในสมัยรัชกาลที่ห้า ได้กำหนดให้นำตราวายุภักษ์มาใช้เป็นตรากระทรวงการคลัง และใช้เป็นตรากระทรวงการคลังติดต่อกันเรื่อยมา โดยสมเด็จ กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ได้ทรงใช้รูปของนกกระเวก เป็นแบบการเขียนตราวายุภักษ์ นอกจากนี้ในภาษาบาลียังระบุเสียงของพระพุทธเจ้า นั้นเหมือนเสียงพระพรหมแจ่มใสชัดเจนอ่อนหวาน สำเนียงเสนาะ ไม่แตกลึกซึ้ง มีกังวานไพเราะ และเหมือนเสียงนกกระเวก ส่วนอาหารของนกกระเวกนั้นมีกล่าวไว้ในคัมภีร์ ปัญจสุน นีว่านกกระเวกกินมะม่วงสุกเป็นอาหาร แต่โดยที่นกชนิดนี้หายาก หลงเข้าใจผิดกันว่า อยู่บนท้องฟ้ากินลมเป็นอาหาร จึงตั้งชื่อว่าวายุภักษ์ ก็มีเช่นกัน ตามวรรณคดีไตรภูมิพระร่วงนั้นกล่าวว่า ขนนกการเวกนั้นเป็นที่ต้องการเพราะกลายเป็นทองคำได้ ในพระธรรมนูญ ใช้ตา กล่าวว่าตาวายุภักษ์ เป็นตาของพระยาราชภักดีเจ้ากรมพระจำนวน ซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับอากรภาษี ต่อมาเมื่อโปรดให้ตั้งกระทรวงพระคลัง และใช้ตาพระสุริยนต์ มณฑลแล้ว ตา ปักษาวายุภักษ์ก็เลิกใช้ แต่นำเอามาใช้เป็นเครื่องหมายกระทรวงการคลัง นกวายุภักษ์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ตรัสอธิบายไว้ดังนี้ ถ้าแปลตามคำ ก็ว่า นกกินลม ข้ออยากให้นกนี้เกิดขึ้นในที่ประชุมเสนาบดี สั่งให้สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระยา นริศรานุวัติวงศ์ ทรงเขียนผูกตากระทรวงต่างๆ เป็นลายข้อมือเสื้อ เครื่องแบบหากเป็นตาเก่า ซึ่งมีตาประจำกระทรวงอยู่แล้ว จะเอามาใช้ได้ ให้ใช้ตาเก่า ที่เป็นกระทรวงใหม่ ไม่มีตามาแต่เดิม จึงคิดผูกขึ้นใหม่ โดยคำสั่ง อย่างนี้กระทรวงใดก็ไม่ ยากเท่ากระทรวงการคลัง ซึ่งเดิม พระยาราชภักดีทำในหน้าที่เสนาบดีกระทรวงการคลัง คือตานกวายุภักษ์รูปนกวายุภักษ์ในตานั้น เป็นนกแบบสัตว์หิมพานต์เหมือนกับนกอินทรี ฉะนั้นไม่ทรงเชื่อว่า ถูกจึงได้ทรง รำลึกต่อไป ก็ทรงรำลึกได้ว่า มีณที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีความว่าทรงพระมาลาปัก ขน วายุภักษ์ก็ทรงทรงค้นหาพบในหมายท้ายหนังสือพระราชวิจารณ์จดหมายเหตุแห่งความทรงจำของกรมหลวง นริศเทวี เมื่อมีคำปรากฏเช่นนั้นนกวายุภักษ์ก็คือนกการเวก เพราะพระมาลาทุกชนิดที่ปักขนนกย่อมใช้ ขนนกการเวกอย่างเดียว เป็นปกติ เมื่อทรง ดำริปรับนกวายุภักษ์กับนกการเวกเข้ากัน ก็เห็นว่า ลงกันได้โดยมีทางเรา พูดกันว่า นกการเวกนั้น มีปกติอยู่ในเมฆบนฟ้ากินลมเป็น ภักษาหาร ตามที่ว่าพิสดารเช่นนั้นก็เพราะนกชนิดนี้ ในเมืองเราไม่มี และที่ว่ากินลมก็เพราะในเมฆไม่มีอะไร นอกจากลมจึงให้กินลมเป็นอาหาร แต่เมื่อปกติ ของมันอยู่ในเมฆแล้ว ไฉนเล่ามนุษย์จึงได้ขนมันมาปักหมวก เชื่อว่าเพราะเหตุที่น่าสงสัยเช่นนั้นเอง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงตรัสสั่งไปต่างประเทศ ที่ส่งขนนกชนิดนั้นเข้ามา ให้ส่งตัวนกเข้ามาถวาย จึงได้ตัวจริงเป็นนกยัดไส้ มีขนติดบริบูรณ์เข้ามา ก็เป็นนกที่เรียกตามภาษาอังกฤษ Paradise Bird ซึ่งที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษเช่นนี้ นึกว่าแปลมาจากภาษาแขก ความก็ว่าเป็นนกฟ้า เราคงได้ฟังนกแขก เขาว่าจึงละเมอตามไป เมื่อได้นกยัดไส้เข้ามา จึงทรงจัดเอาขึ้นเกาะคอนมีด้าม ให้เด็กถือน้ำพยานุมาตรในงานสมเด็จเจ้าฟ้าโสกัน ตามที่ได้พยานมาว่าเป็นนกอยู่ในแผ่นดิน ไม่ใช่นกอยู่ในฟ้าเช่นนั้น ใครจะเชื่อกันหรือไม่ก็หาทราบไม่ แม้ราชสีห์เมื่อได้ตัวจริงมาบอกใครว่านี่แหละราชสีห์ก็ไม่มีใครเชื่อด้วย ไม่เหมือนกับที่เราปั้นเขียนกันตามที่เราปั้น เขียนกับปั้น ขาดสิ่งสำคัญที่ไม่มีสร้อยคอ อันจะพึงสมชื่อว่า ไกสรหรือไกสรสีหรือไกสรราชสีห์ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ตำนานของปักษาวายุ ที่เราใช้ในตาตั้งต่างๆ ของประเทศบ้านเรา ก็มีเพียงนี้นะครับ เรื่องที่ Tee Review เล่าในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆได้ฟังแล้ว ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Tee Review ด้วยนะครับ สำหรับเรื่องเล่าวันนี้ของ Tee Review มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับฟัง สวัสดีครับ